เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายคืนบ้านเฮ้ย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  นี่คุณผู้ชมครับนี่คือความน่าทึ่งบนเกาะสมุยของเราในวันนี้นะฮะตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าเพชรครับเจ้าเพชรเป็นน้องควายนะฮะแต่เห็นผมขี่อย่างนี้วันนี้เราไม่ได้มาไถนานะครับเพราะว่าเจ้าเพชรเนี่ยเป็นพาหนะที่ใช้ในการส่งอาหารเดลิเวอรี่ภายในเกาะสมุยแห่งนี้ครับ
เนี่ยมัวร้องเพลงอยู่เนี่ยผมจะไปส่งของเนี่ย
เอ้าแต่งตัวอย่างนี้ส่งของอย่างนี้พี่จงรักใช่ไหมฮะ
ครับผม
เดี๋ยวนี่นี่คืออะไรฮะเนี่ย
หมูหันครับ
ผมเปิดดูได้ไหม
ได้ครับได้เลยครับ
ขออนุญาตเปิดดูหน่อย
ครับ
นี่ฮะคุณผู้ชม โอ้โห อุ่นๆเลยฟ้าจะมืดแล้ว
ใช่ครับ
เราต้องรีบไปส่งอาหารเดี๋ยวเราต้องไปส่งที่ไหนครับพี่
นู่นครับตรงนู้นเลยครับในทุ่งนาเลยครับ
เฮ้ย
นู่นครับ
นี่ต้องผ่านโคลนผ่าน
ผ่านคลองไปด้วยครับ
ผ่านคลองเนี่ย
ใช่ครับ
ผ่านน้ำผ่านอะไรอ๋อ
พี่จงรักเจ้าของร้านหน้าเมืองหมูหันสมุย หางหมูอบโอ่งเจ้าแรกและเจ้าเดียวบนเกาะสมุยแกมีไอเดียที่แปลกแหวกแนวด้วยการขี่ควายไปส่งหมูหันให้ลูกค้าถึงที่บ้านแม่ ขี่ไปส่งแบบนี้เลยล่ะครับพี่อุ้ยมันเท่จริงๆครับเกิดมาผมก็เพิ่งจะเคยเห็นบริการส่งอาหารเดลิเวอรี่ที่แปลกถึงใจแบบนี้ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลแค่ไหนพี่จงรักบอกว่าไม่มีปัญหาก็จะขี่ควายไปส่งให้ทุกที่โดยเฉพาะเส้นทางที่ลำบากกลางป่ากลางทุ่งรถสัญจรไปไม่ได้ครับก็ต้องใช้เจ้าเพชรเนี่ยแหละครับเป็นพาหนะในการนำหมูหันไปส่งจนเป็นจุดขายที่สร้างความแปลกใหม่ในวงการส่งอาหารเดลิเวอรี่บนเกาะสมุยไปเลยล่ะครับ
สวัสดีครับมาส่งหมูหันแล้วครับ
มาส่งหมูหันครับ
มาส่งหมูหันแล้วครับ ครับ
ส่งหมูหันครับผม
อ๋อขอบคุณครับ
นี่ส่งหมูหันถึงมือลูกค้าเรียบร้อย ปกติแล้วสั่งหมูหันมาส่งกลางทุ่งนาจากพี่จงรักแบบนี้บ่อยไหมฮะพี่
ก็ไม่บ่อยมากครับแต่ว่าเดือนสักสามสี่ครั้งครับ
แล้วปกติแล้วพี่จงรักเขา มาด้วย มาด้วยควายอย่างนี้ตลอดเลยหรือเปล่าฮะขี่ควายมาส่งตลอดเลยหรือเปล่าฮะ
อ่าใช่ครับรถรถมันเข้าลำบาก
อ๋อคือทางเข้ามันเป็นเหมือนกับเป็นผ่านน้ำผ่านอะไรใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เขาคิดค่าบริการแพงไหมฮะมาส่งหมูหันที
อ๋อไม่แพงครับราคามิตรภาพ
อืมสั่งเป็นประจำนะฮะ อ่าโอเคทานให้อร่อยนะครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เป็นไงมาไงครับพี่ทำไมถึงไม่ได้มาขี่ควายส่งหมูหันตามบ้านแบบนี้ครับพี่
ช่วงโควิดด้วยครับช่วงนี้แล้วก็ ทางบางท่านก็อยากจะกินแต่ลำบากทางแล้วก็เอาควายมาขี่ไปส่งให้
แสดงว่าไอเดียนี้เพิ่งมีมาไม่นานเลยสิฮะพี่ตอนนั้นคิดอะไรครับพี่ทำไมทำไมถึงตัดสินใจว่าต้องต้องเป็นควายฮะ
ครับผม อยากให้ลูกค้า happy มีความสุขแบบนี้ครับ ในช่วงโควิดเขาเครียดกันเนี่ยครับ
ครับ
หรือก็อยากให้มีความสุขผ่อนคลายได้เห็นเราไปส่งหมูแบบเนี้ยครับ ได้เฮฮาได้ยิ้มแจ่มใส
ตอนส่งเวลาทำงานจริงๆที่ไม่เราไม่ได้มาถ่ายทำเนี่ยพี่บังคับเองเลยเหรอฮะ
อ๋ออ๋อไม่ครับ มีมีพี่คนช่วยช่วยดึง <laughs> ช่วยดึงกัน
อ๋อมีคนอีกคนนึงคอยจูง
ครับ มีพี่ใช่ครับ
จูงควายไว้ให้แล้วส่วนพี่เองก็เป็นคน
ใช่ครับ ครับถือหมูหัน
ถือหมูหันไปเสิร์ฟ
ใช่ครับใช่ครับ
มันไม่ยากขึ้นเหรอพี่พอเริ่มมันเป็นควายปุ๊บมีคนต้องมา ใช้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่มันต้นทุนอะไรของพี่มันไม่ได้มากขึ้นเหรอฮะ
มันมันพูดถึงมันมันไม่เยอะครับ แต่ว่าเรามีความสุขนะครับ ให้ลูกค้า happy ให้ลูกค้ายิ้มหัวเราะเห็นเราแล้วก็นั่นแหละคือกำไร
ครับ
กำไรที่ว่าความสุขอยู่ข้างในเลยครับ
ที่มาของการขี่ควายส่งหมูหัน พี่จงรักบอกว่ามาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ ที่ยอดขายตกลงฮวบฮวบครับ ลูกค้าไม่มาทานที่ร้าน ก็เลยต้องหาจุดขายใหม่ๆ ให้ลูกค้าอยากทานหมูหัน ประกอบกับมีพรรคพวกที่เลี้ยงควายอยู่แล้วครับ ก็เลยได้ไอเดียเอามาขี่ส่งลูกค้าซะเลยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับพี่จงรักก็ใช้วิธีการขับมอเตอร์ไซค์นะครับใส่ชุดหน้ากากหมูนะครับไปส่งหมูหันมาก่อนแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครครับ และยิ่งมาตอนนี้ครับขี่ควายอีก <laughs> แม่ก็ยิ่งสนุกไปกันใหญ่ครับ เพราะที่ลูกค้าเขาสั่งหมูหันที่นอกจากอยากจะทานแล้วนะครับ ยังอยากจะเห็นตอนขี่ควายมาส่งอีกแหละครับ ก็นับว่าประสบความสำเร็จได้เลยทีเดียวครับ แต่นอกจากจุดขายจะดีแล้ว เรื่องรสชาติหมูหันนี่ก็ไม่แพ้กันนะครับ งานนี้นายวิกเตอร์ก็ต้องไปลองพิสูจน์ที่ร้านก่อนครับว่าจะเด็ดขนาดไหนครับ
นี่เลยหันขึ้นหันลงหันขึ้นหันลงนี่โอ้โหกลิ่นหอมมากไม่ไหวแล้วพี่จงรักไม่ไหวแล้วฮะนี่ตอนนี้เราอยู่กับใครฮะ
มือหันหมูครับ
มือหันหมู พี่จุกนั่นเองแต่หมูหันเนี่ยหน้าตาก็เหมือนกันเหมือนเหมือนกันหมดทุกที่
ใช่ครับ
เคล็ดลับความอร่อยของหมูหันที่นี่เนี่ยของพี่จงรักคืออะไรฮะ
ของผมเนี่ยต้องไม่ธรรมดาครับ นี่ครับมือหัน มันต้องต้องเต้นไปด้วยครับ
ต้องเต้นไปด้วยเหรอฮะ
ต้อง ใช่ครับ ต้องเพิ่มอรรถรสดนตรีมา
ดนตรีมิวสิกโก
ที่แท้เคล็ดลับความอร่อยของหมูหันร้านนี้นอกจากเรื่องสูตรการปรุงการหมักหมูแล้วครับผมว่าที่เด็ดก็อยู่ที่ความอารมณ์ดีของพี่จุกมือย่างหมูประจำร้านเนี่ยแหละครับย่างไปเต้นไปแม่ <laughs> ระวังหมูมันจะไหม้นะครับพี่ <laughs> แต่แกบอกว่าไม่มีปัญหาครับหนังหมูจะกรอบอร่อยมันต้องย่างให้สนุกสนุกแบบนี้แหละครับ
มาแล้วแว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 วนี่ครับผมไฮไลท์ของเราในวันนี้โหหนังกรอบมากเลยหั่นไปดังครึกครึกครึกตัดง่ายหั่นง่ายนะฮะ
เออ นี่ครับ
นี่โอ้โหควันฉุยเลยนะฮะโหหอมมากหอมมากให้ผมชิมทั้งแผ่นนี้เลยเหรอพี่
ลองดูทักแผ่นไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวให้ทีมงานชิมด้วยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดให้ครับ
โหกรอบมากอ่ะ ชิมแล้วนะจ๊ะ อืมอืม อืม
กรอบไหม
กรอบมากกัดไปทีนี่โอ้โห นึกว่าชุบแป้งทอดแต่ไม่ใช่นะฮะนี่หมูหันคุณผู้ชมอร่อยมาก อร่อยมาก
แต่ทีเด็ดไม่ได้มีแค่หมูหันนะครับเพราะว่าพี่จงรักยังมีอีกหนึ่งเมนูที่หาทานยากนั่นก็คือหางโอ่งอบหมูครับเฮ้ยจะบ้าแล้วมันต้องหางหมูอบโอ่งสิครับปะโธ่ เอว่าแต่หน้าตาและรสชาติมันจะเป็นยังไงต้องให้นายวิกเตอร์เขาทดลองชิมแล้วล่ะครับ
อุ่นๆนะ อืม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  อืม ย้ำๆไปเลยอร่อยมาก คุณผู้ชมมันมีหลายชั้นน่ะผมรู้สึกนะใช่ไหม
ครับใช่ครับ ครับ
อธิบายไม่ถูกแล้วพอกัดเข้าไปมันมี มันมีกรอบเจอกรอบ เจอนุ่มเจอแน่นเจอยุ่ยเจอแบบ
อ่าครับ
ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
มันอธิบายไม่ถูกต้องมาลองต้องมาลองต้องมาลองอร่อยจริงสูตรเด็ดเนี่ยน้ำจิ้มที่นี่ก็อร่อยเหมือนกัน
วันนี้เราก็ได้เห็นถึงความน่าทึ่งบริการลูกค้าแบบถึงใจด้วยการขี่ควายส่งหมูหันของพี่จงรักแล้วนะครับและก็ยังน้ำลายสอตามๆกันกับความกรอบอร่อยในรสชาติทั้งหมูหันทั้งหางหมูอบโอ่งซึ่งที่เกาะสมุยก็มีเจ้านี้เจ้าเดียวเท่านั้นแหละครับและถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ไปลองทานกันได้นะครับร้านหน้าเมืองหมูหันรายการไทยทึ่งยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านที่เด็ดสุดว้าวไปเลยครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้โหเต็มอิ่มมากเลยจริงๆนะฮะอิ่มแบบอิ่มจริงๆอ่ะอิ่มแบบไม่ใช่พูดแบบพิธีกรอ่ะอิ่มแบบอิ่มจริงๆฮะคุณผู้ชมหากมีโอกาสมาที่เกาะสมุยนะครับอย่าลืมมาลองชิมกันดูนะฮะหมูหันหรือว่าหางหมูก็ได้ที่ร้านหน้าเมืองหมูหันนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่จงรักมากเลยนะครับที่สละเวลามาทำหมูที่อร่อยๆให้เราได้ทานกันในวันนี้รวมไปถึงพาผมขี่ควายส่งหมูหันด้วยสุดยอดมากจริงครับพี่ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ยินดีมากๆครับ